วันนี้มีการย้าย SPEC นิดนึงครับ ตรงที่ว่าเราเปลี่ยนจาก CPU ค่ายแดง AMD ครับ กลายเป็น Intel ครับ เป็นเซตที่ใครมีงบ 20,000 ต้องดูนะครับ 21290 จาก iHAVECPU นี่คือ CPU Intel Core i3 i3 12100F 4 Core 8 Thread ก็จริง Turbo 4.3 นี่คือการ์ดจอ PNY X iHAVECPU RTX 4060 RAM 8 GB เกมแรก The Last of Us Part 1 Full HD เปิด DLSS Balance ดังนั้น frame rate จะสังเกตว่าการ์ดจอตัวนี้วิ่งไม่เต็ม อาจจะไม่ได้ถึง 100%อาจจะแค่ 70-80%พอพลังดิบปุ๊บ กิน CPU น้อยลง การ์ดจอทำงานเต็มที่ นี่คือ CPU run 100ละ frame rate จะดูดีกว่าอีก ก็ประมาณ 60-70 เฟรม นี่คือพลังดิบ ต่อไปเนี่ย Forspoken ปรับภาพที่แบบ standard นะ FSR 3 Balance ก่อน โดยยังไม่เปิด Frame Gen อันนี้เปิด FSR Balance frame rate จะค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่สวยหรือไม่สวย FSR 3 Frame Generation ถ้าเราเปิดตรงนี้พอเปิด Frame Gen พอเปิด FSR 3 Frame Gen แล้ว frame rate จะพุ่งจาก 70 เฟรม กลายเป็น 127 เฟรม 126 เฟรม ตรงนี้เปิด Frame Gen ที่ Native AA ซะ อันนี้โหดสุด 86 เฟรม อันนี้ไม่ลดคุณภาพภาพด้วยนึกออกปะแต่อาจจะมี Input lag หรือว่า latency อันนี้เดี๋ยวเราว่ากันนะครับ เพราะว่ามันคือ AMD Fluid Motion Frame มันการแทรกเฟรมเหมือนกันกับ NVIDIA ต่อไป Immortal of Aveum นะครับ ปรับ High เสร็จแล้วปุ๊บเอาผมปิดพลังดิบก่อนเลยอะจะอยู่ที่ 60 57 54 62 63 เฟรม 77 83 นี่คือพลังดิบ แต่สมมุติว่าถ้าผมปรับ DLSS Balance เปิด Frame Gen จะอยู่ที่ 140 เฟรม 125 120 130 140 120 116 130 140 ประมาณนี้ ถ้าผมปรับ FSR 3 เป็น balance บ้าง และผมเปิด Frame Generation บ้าง frame rate จะอยู่ที่ frame rate เท่าไหร่ครับ สูงกว่า หรือเท่ากับ Frame Gen เลยนะ แต่คุณแยกออกไหมล่ะ ผมก็แยกไม่ออกฮะ ผมก็แยกไม่ออกครับ เห็นไหม อันนี้คือ FSR 3 Balance เปิด Frame Gen เว้ย ถ้าเป็น Forza Horizon 5 Forza การปรับภาพไป Ultra ที่ Full HD เปิด DLSS Balance เปิด Frame Gen 174 เฟรม วันใดวันหนึ่ง Forza อาจจะรับ FSR 3 ไหม ก็มีสิทธิ์รับ เดี๋ยวก็มาเทียบกันอีกทีอีก ต่อไป Modern Warfare 2 Full HD ตรงนี้ ปรับ Extreme ครับ ผมเขาเล่น Native กันครับ 120 145 เนี่ย จับคู่กับจอ 144 เฮิร์ตซ์เนี่ย พอดีคำเลยครับ พอดีคำปืดเหลือไหมล่ะ ผมใช้คำว่าเหลือได้เลยนะ ต่อไป Cyberpunk 2077 ครับ Full HD ครับ Graphic Texture เป็น High DLSS เปิด Frame Gen ได้ High ทั้งแถบนะ มุมของ Ray Tracing On 110 เฟรม 111 เฟรม 115 เฟรมครับ i3 ก็ยังเอาอยู่ถ้าการ์ดจอมันไม่แรงจนเกินไปอะต่อไป Hogwarts Legacy เนี่ย Full HD นะ เปิด DLSS Balance ครับ Frame Gen ปรับภาพ Ultra ได้ Ray Tracing เป็น High ได้ Ray Tracing เป็น High 100 แตะ 104 110 เฟรม 93 เฟรม 96 เฟรม 98 เฟรม 100 เฟรม ต่อไป FiveM เมืองแฟมครับ Full HD ครับ FXAA เป็น On X2 ครับ ง่ายๆครับ Very High อยู่คนเดียว 140 เฟรม อยู่คนเดียว 140 เฟรม แบบง่ายๆ แบบไวๆนะ เล่นได้อยู่แล้วนะครับ เล่นได้อยู่แล้วนะ 89 เฟรม 86 เฟรม 99 เฟรม 100 เฟรม 108 เฟรม 107 เฟรม 106 เฟรม Valorant Full HD ครับ กราฟิกสุดครับ Full HD กราฟิกสุดประมาณ 320 เฟรมครับ ดังนั้นเล่นได้ไหม ได้ เห็นไหม 370 เฟรมหลัง warm up Full HD ครับ Priority Graphic ครับ Full HD Priority Graphic ครับ 94 โอเคนะ ไม่แย่นะ เนี่ยเห็นไหม 94 เฟรม 93 เฟรม จ้วงดิจ้วงดิไม่แทงยาวเข้าไปวะ อ๋อ ไม่ใช่ FiveM หนึ่งโทษครับ Marvel Spider-Man Miles Morales Full HD DLSS Balance ครับ Frame Generation ครับ Preset Very High แล้ว Ray Tracing เป็น High ครับ เห็นบ้าดู frame rate บ้าโคตรบ้าเลย100กว่าเฟรม 144 เฟรม ตรงนี้ นี่คือ frame rate ระดับที่แบบโห21,000 frame rate ก็จะกดไป 140 เฟรม เกือบ 150 เฟรม นี่คือ CPU Intel Core i3 i3 12 100F 4 Core 8 Thread ก็จริง Turbo 4.3 Mainboard ASUS Prime H610MK พอเชื่อมต่อครบแล้วก็ RAM ครับ จะเป็น 16 GB bus 3,200 MHz จาก Kingston Fury X iHAVECPU ตรงนี้ Storage 256 GB เพิ่มเติม อัปเกรดเพิ่มเติมนะอัปเกรดเป็นกี่เทก็ได้ นี่คือการ์ดจอ PNY X iHAVECPU RTX 4060 RAM 8 GB แล้วต่อมา Power Supply เป็น Aerocool United Power 600 วัตต์ 80 พัทไว้ 600 วัตต์ 80 พัทไว้ตรงนี้ เคสเป็น iHAVECPU ตัว Utopia K445 นี่คือเคสจาก iHAVECPU ต่อไป CPU Z ครับ i3 12100F ครับ 4 Core 8 Thread Cache 17 Turbo 4.3 Mainboard ASUS Prime H610MK RAM 16 GB DDR4 bus 3200 MHz RAM จาก Kingston Chip Hynix นะครับ เป็น X iHAVECPU การ์ดจอเป็น RTX 4060 ครับ 115 วัตต์ครับ RAM 8 GB GR 628 บิตจาก Samsung ครับ ในงบ 21,000 เนี่ย หาเครื่องที่ดีกว่านี้ หาสเปคที่ดีกว่านี้ หาการ์ดจอที่แรงกว่านี้ค่อนข้างยาก เราเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน มีความสุขมากๆนะครับ